สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แพมจะพาใส่วิกผมบ๊อบยาวตรงนะคะ ซึ่งเป็นสี two-tone คาราเมลด้านในนะ แบบนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกรัดผมไว้ด้านหลังแบบนี้นะ วันนี้แพมจะใส่ตัวเสริมผมทุยด้วยนะคะ นั่นก็คือเพิ่มให้แบบว่ามี volume ผมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดหงอกช่วงตรงกลางหัวด้วยนะคะ อ่า เราเสียบลงไปเรียบร้อย หยิบวิกขึ้นมาเนาะ หยิบวิกขึ้นมาแล้วก็เปิดกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้างนะคะ อ่า เปิดกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้างไว้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เหวี่ยงวิกไปด้านหลังเนาะ ทำเหมือนเดิม สเต็ปเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือทำให้เราสวยขึ้นเนาะ ผู้หญิงทุกคนอย่าหยุดสวย แม้โควิดก็หยุดเราให้สวยไม่ได้นะคะ อ่า หยิบวิกมาแล้วก็เสียบกิ๊บป๊อกแป๊กลงด้านข้าง ช่วงติดกิ๊บตรงนี้กับตรงนี้อย่าให้แน่นมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราปวดหัวเนาะ เออ ให้เราใส่แบบ ให้เราติดแล้วแบบว่าพอดีสบายเลื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บผมด้านหลังนะคะ ใช้มือแพมไม่หันหลังให้ดูนะ ใช้มือยัดผมสั้นๆของแพมเมื่อกี้นะคะ เข้าไปในวิกผมเรียบร้อยนะ แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมเซตทรงให้เนียนเป็นธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวิกทรงนี้เวลาสวมเข้าไปในหัวเขาก็จะเนียนแบบนี้อยู่แล้วนะ หลังจากนั้นนะคะแพมก็จะเก็บความเนียนของวิกโดยการมัดผมขึ้น อ่า แพมจะหยิบวิกขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าผมข้างหน้าแพมมันบางนะคะ คือมันเรียบแป้แล้วมันบางมันน้อยนั่นเองนะ เราก็จะหยิบตรงนี้ขึ้นมาก่อน เพื่อให้มันมาเสริมกับผมข้างหน้าผมจริงเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผมมันดูหนานะคะ นี่ อ่า แล้วแพมก็จะหวีเขานิดนึง ทำตามแพมได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีวิกอยู่ในมือนะ นี่ หลังจากนั้นแพมก็จะมัดเขาเบี่ยงซ้ายนิดนึงนะคะ เบี่ยงซ้ายไปนิดนึงเนาะ อ่า หยิบหนังยางขึ้นมาเป็นสีอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่เนียน สำคัญใส่แล้วสวยด้วยนะ สาวๆต้องมีวิกไว้นะคะที่บ้านนะคะ วิธีการใส่ก็จะใส่ง่ายๆ ส่วนตรงนี้เราจะให้มันไปด้านหลัง เราก็เก็บให้เขาไปด้านหลังนะคะ แล้วก็หวีเซตทรงให้เรียบร้อยเนาะ ถ้าข้างในเขาเป็นแบบนี้เราก็จะหวีให้เขางุ้มเข้านิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นแพมก็จะเซตให้เขาดูพองขึ้นนิดนึง แพมก็จะจับผมตรงโคนนิดหน่อยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่มีวิกอยู่ลองทำตามแพมดูนะคะ